สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชเครือข่ายภาคเหนือทางสถานีโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด ค่ะ งานวิจัยเด่นของศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือ ไบโอเทค คือการประยุกต์ใช้น้ำยาตรวจวัดปริมาณ Sialic Acid และ Hyaluronan เพื่อในการวินิจฉัยโรคมะเร็งและโรคตับชนิดต่างๆค่ะ
โครงการวิจัยที่ได้จะนำเสนอนี้นะครับเป็นโครงการวิจัยที่เราได้พัฒนาจากองค์ความรู้ที่เราได้คิดค้นขึ้นในประเทศไทยนะเป็นชุดน้ำยาเพื่อวินิจฉัยโรค ตับโรคมะเร็งนะครับคือการตรวจวัดปริมาณของสารที่เราเรียกว่ากรด Sialic acid กับกรด Hyaluronic acid หรือ Hyaluronan นะครับก็สามารถที่จะ ถ่ายทอดสู่หน่วยงานหรือชุมชนโรงพยาบาลต่างๆเพื่อที่จะนำการตรวจวัดสารที่เรียกว่าสารบ่งชี้ของโรคมะเร็งหรือโรคตับเนี่ยนะครับไปใช้ประโยชน์ได้ สารบ่งชี้หรือ tumor marker ที่เราได้พัฒนาขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะมีประโยชน์ในแง่ที่ว่าเราสามารถที่จะช่วยให้แพทย์สามารถตัดสินหรือช่วย ให้ความมั่นใจกับแพทย์ได้เพื่อที่จะวินิจฉัยโรค ตับโรคมะเร็งโดยเฉพาะโรคตับแข็งนะครับสวทช.ภาคเหนือได้ช่วยมาให้การสนับสนุนนะครับในส่วนของงานวิจัยที่เรานำเอาจากห้องปฏิบัติการถ่ายทอดสู่ชุมชนซึ่งได้ผลเป็นที่น่าพอใจมากในอนาคตเราจะพัฒนาต่อไปในแง่ของการที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์หรือเชิงการค้าซึ่งสามารถที่จะลดการนำเข้าของสาร บ่งชี้สำหรับโรคมะเร็งและโรคตับสำหรับประเทศไทยได้
พบกันใหม่กับรายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชเครือข่ายภาคเหนือทางสถานีโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด ค่ะ สวัสดีค่ะ